มาเสริมความเป็นสิริมงคลไปกับช่องมูเตลูหนึ่งศูนย์หก ที่ยกทัพแบบจัดเต็มทั้งรายการธรรมะและสาระความบันเทิงดีๆหลากหลาย ที่เราจะมามอบให้ทุกคนได้ชมกันแบบชัดๆ อัดบุญกันไปตลอดทั้งวัน ถกธรรมโดยพระพยอมกัลยาโณ
กราบนมัสการนะครับ
เจริญพรจ้ะ
แสงส่องธรรมโดย ดรแม่ชีทศพร วชิระบำเพ็ญ
ก็ถามแม่ชีว่าเนี่ย พวกหนูมีกรรมอะไร
บ้านโหราศาสตร์ตรวจดวงชะตาจากร้ายกลายเป็นดี พักบ้างอะไรบ้าง รายการที่จะพาเราไปท่องเที่ยวเกี่ยวกับสถานที่และวัฒนธรรมต่างๆ บันเทิงยาวๆไปกับมูเตลูซีรีส์จากจีนและอินเดีย
นี้มันสามารถทำลายล้างได้ทุกอย่างจนย่อยยับ
ติดตามรับชมทางช่องมูเตลูกดหมายเลข หนึ่งศูนย์หก ทุกกล่องทุกแพลตฟอร์ม และในกล่อง Mvbox หรือ Application MVTV Mvhub และ Website เอ็ม วี ที วี ดอท ซี โอ ดอท ที เอช